ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เป็นการอบรมที่ผู้เข้าอบรมสวยที่สุดเลยค่ะ คือเมื่อเช้าเราก็ใส่สัญลักษณ์ของเรามาใส่กองฟ้ามา แต่พอมาถึงแล้วต้องรีบเดินกลับไปเปลี่ยนค่ะ
มารับเลย
ไม่รับค่ะ
ด่วนคงด่วนแล้วมั้ง
คือ อ่าภารกิจเยอะไว้ก่อน คือก็ตั้งใจมากเลยนะคะ ตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เตรียมเรียบร้อยแล้ว แต่พอกลับมาแล้วมาเจอคนสวยเราก็เลยขอใช้ของดำมะนาวก็แล้วกันไทยกลมดำนะคะ ค่ะ จากหัวข้อที่ได้รับนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นหัวข้อที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ยิ่งในปัจจุบันนี้คือขออนุญาตยืนนะคะเวลานั่งแล้วเสียงจะไม่ออก <laughs> ค่ะ ก็ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับของเรานะคะ ขออนุญาตแป๊บนึง เธอเราเป็นวิทยากรเราอยู่หน้าห้องเลยนะ เราขอวางนะคะ เดี๋ยวเธอกลับ ค่ะ หัวข้อนี้หัวข้ออะไรพอทราบไหมคะ หนึ่งในหัวข้อของเราเลยหัวข้ออะไรคะ อ่า ใช่ค่ะ จริงๆการรักษาความสะอาดเนี่ยจำเป็นและสำคัญมากนะคะ บางคนก็จะบอกว่าสำคัญจริง เราก็ทำทุกวัน เราก็ทำตลอดนั่นแหละ ใช่ค่ะ เราทำตลอด แต่ถ้าเราทำให้ติดเป็นนิจศีลแล้วก็ทำถูกต้อง เราจะปลอดภัยค่ะ ถามว่าปัจจุบันนี้โรคอะไรคะ ที่รุนแรงรวดเร็ว แล้วก็ทำร้ายเราได้มากที่สุด โรคอะไรคะ โควิดใช่ แล้วทุกคนไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมหมอที่เขาต้องมานั่งตรวจโควิดให้คนไข้ ทำไมอสมที่ไปช่วยหมอเขาฉีดวัคซีน เคยได้ยินนะคนที่ไปฉีดวัคซีนบางคนน่ะ พอกลับมาอีกสองวันไปตรวจโควิด อ้าว เมื่อกี้เราก็เจอกัน ไอ้เมื่อเมื่อสองวันก่อนเราก็เจอกันใช่ไหม ทำไมเธอติดโควิด เอ้ยเธอเป็นโควิด ทำไมเราไม่ติด อ่า ใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่จะป้องกันโควิดได้ก็คือการรักษาความสะอาดของตัวเรานะคะ หนึ่ง การรักษาความสะอาดยังไง อันนี้มีมันมันอาจจะไม่เอานะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา อันนี้คืออะไรคะ แอลกอฮอล์ อันนี้เราพูดโรคคิดก่อนนะ ถ้าเวลาเหลือเราจะพูดปัจจุบันให้ฟัง อันนี้คือเจล สมัยก่อนเจลเนี่ยเราก็จะใช้กันเอ่อเยอะมาก ใช้จนขาดแคลน ใช้จนคนที่มีหัวการค้าบางคนรวยไปเลย ใช่ไหม แต่ปัจจุบันเราก็จะมีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ทั่วๆไป แต่เดี๋ยวนี้มีการแต่งกลิ่น แต่ไม่ทราบว่าแต่งรสหรือเปล่าไม่ได้ชิม มีการแต่งกลิ่นหอมอุ้ยฉีดก็หอม เออหยดมาก็หอมก็ถือว่า คลายเครียดของคนใช้อย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้ารสชาติมันน่ะ สารภาพมาเลยใครเคยชิมบ้าง
ไม่
เคยค่ะเคยเคยตรงไหนรู้ไหม กดปุ๊บถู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 พอถูเสร็จอุ๊ยขนมน่ากิน อุ๊ยทำไมมันขมขม <laughs> แอลกอฮอล์ที่มือเราเนี่ยเราขาดได้ จนในปัจจุบันนี้ถามนิดนึง ตอนนี้ทุกคนจะ หลายๆคนหลายๆคนจะมีเรื่องของแอบแอบผ้าทิชชู่เปียกใช่ป่ะบางคนก็จะมีทิชชู่เปียกติดไว้ เช็ดน้ำเรียบร้อยแล้วก็พอจะไปหยิบของกินเราก็จะเอาทิชชู่เปียกเช็ดหน่อยมือเราก็จะสะอาดก็จะทานได้ อันนี้คือถือว่าหนึ่งในการที่เราจะต้องรักษาความสะอาดเพื่อเราจะได้ปราศจากโรคใช่ไหมคะ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือ นอกจากเราจะพกแอลกอฮอล์แล้วทิชชู่ที่เราบอกจะเป็นทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งก็ได้ สิ่งที่สำคัญของเล่นเราเยอะมากเลย <laughs> ก็คือแมส แมสอันนี้เขาเรียกว่า surgical mask หรือว่าถ้าเกิดชาวบ้านเขาจะเรียกแมสหมอแมสหมอนะแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ ด้วยด้วยหัวการค้าของคนเราเปลี่ยนไปจะเห็นทุกคนจะมีแมสสวยๆงามๆมีแมสหลากสีมีแมสที่เข้ากับเสื้อมีแมสที่เข้ากับหมวกใช่ไหมคะเคยเห็นเนาะก็ถือว่าโอเคเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่จะทำให้ เรารู้สึกสบายใจมีความสุขในการที่เราจะต้อง ใช้แมสกันร้อยเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันนี้ เมื่อวาน ใครที่เปิดโซเชียลเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดไลน์อ่านไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์คงเห็นแล้วสุพรรณบุรีเราขึ้นมาเท่าไหร่คะ ใครตอบใครตอบได้ ตกใจเป็นอย่างมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ไม่ได้ใบ้หวยนะคะแล้วก็ไม่อยากได้นะคะ ขึ้นมาโขแต่ดูจากเมื่อวานแล้วเรารู้สึก ถ้าเทียบกับอำเภออื่นเราจะใจชื้นมานิดหนึ่ง สองพี่น้องเป็นเมืองใหญ่นะคะแต่คนสองพี่น้องเมื่อวานติดอยู่เท่าไหร่นะ เมื่อวานติดเท่าไหร่ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบกว่าคน แต่ดอนเจดีย์อำเภอน้องเล็กๆติดไปห้าสิบคนเราเห็นแล้วร้องแม่เจ้า ของเขาเล็กกว่าเรามากแต่เขาติดเยอะแสดงว่าส่วนหนึ่งก็เป็นตัวที่จะบ่งบอกได้ว่าเราดูแลร่างกายได้ถูก เอาละ นอกจากเรื่องของโควิดแล้วนะคะ เราจะมาย้อนตั้งแต่ดั้งเดิมเริ่มต้น ตัวเราเนี่ย ถามหน่อย ตอนเนี้ยใครมีปัญหาเรื่อง เอ่อปวดฟัน หรือว่าเหงือกอักเสบหรือว่ามีหินปูน ปัญหาพวกนี้จะหมดไป ถ้าเราแปรงฟันถูกวิธีอาละเข้าที่ตัวเราแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งในหัวข้อ เรื่องของการรักษาความสะอาด มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เมื่อกี้เราออกไปข้างนอกแล้วเราเริ่มเข้ามาแล้ว ถ้าเราแปรงฟันถูกวิธี เอ่อพอทราบไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากที่สุดของการแปรงฟัน ใช่คือมื้อไหนอ่ะใครตอบได้บ้าง มื้อไหนคะ มื้อก่อนนอน สำคัญมาก เพราะอะไร เพราะพอเราเอ่อรับประทานอาหารหรือว่าเราจะมีเบรกเล็กๆน้อยๆกับที่บ้านเสร็จ บางคนกินน้ำแล้วนอนเลย คราบอาหารมันยังติดอยู่ใช่ไหมคะ อันนั้นแหละคือทำให้เราเกิดหินปูนและฟันผุได้ง่าย บางคนบอกเลย มื้อเช้าเนี่ย จริงๆแล้วปากเรายังสะอาดอยู่นะ เราดื่มน้ำแก้วหนึ่งเราจะไปกินข้าวก็ไม่แปลก ไม่แปลกเลย แต่มื้อที่สำคัญคือก่อนนอน และถ้าจะสร้างภาพลักษณ์คือมื้อ หลังอาหารเช้านี่แหละ เพราะว่าบางคนเนาะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน พอกินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเสร็จพอออกไปนอกบ้าน ถ้าเราไม่ไม่รักษาความสะอาดก่อน ก็จะมีผักสวนเต็มเลย ซึ่งมันก็แบบว่า เออเนาะ มันก็จะทำให้เราเสียภาพลักษณ์นะคะ จำเป็นมากเลยคือหลังอาหาร แต่บางคนถ้าออกไปนอกบ้านบอกโอ้หมอบางทีมันไปแล้วมันฉุกละหุกไม่ทันไม่เป็นไรค่ะบ้วนปาก ก็จะช่วยได้เยอะนะคะ อันนี้เรื่องของการรักษาความสะอาดส่วนตัวเลยสำคัญมาก เพื่อที่ว่าตอนนี้ ไปขูดหินปูน คุณหมอเขาก็ไม่อยากขูดให้เรา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากว่าจะเข้าไปขูดได้ คุณต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนนะ คุณมีประวัติเสี่ยงไหม ถ้าคุณมีประวัติเสี่ยง คุณตรวจ เอ ที เค ก่อน ก่อนที่จะ นัดคุณหมอได้ ไม่ใช่ว่าคุณหมอเขารังเกียจเรา แต่คุณหมอก็ยังต้องเจอคนอีกหลายคนที่จะต้องดูแลเหมือนกัน เหมือนกับเออทางรพสตเราก็เหมือนกัน ถ้าตอนนี้คนที่จะมาให้เราบริการเรื่องทันตกรรม ก็ต้องเลือก ในรายที่ป่วยหรือฉุกเฉินจริงๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลคนต่อๆไป เห็นไหมคะ มันไปด้วยกันหมดเลยหนึ่ง ถ้าเรารักษาตัวเราสะอาดแล้วเนี่ย เราจะป้องกันโรคโรคได้หลายๆโรค บางคนบอกหมอ เคยได้ยินเขาบอกว่าล้างมือสะอาดต้องเจ็ดขั้นตอนใช่ไหม หลักเกณฑ์ทฤษฎีเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าถามเดียวเนื้อแท้แล้ว บางคนบอกโอ้ฉันทำตกขั้นที่ห้าขั้นที่สองขั้นที่สามจะผิดไหมไม่ผิดค่ะ ที่สำคัญคือ คุณต้องล้างเท่านั้นเองคุณต้องล้างบางคนบอกเดี๋ยวฉันทำไม่ครบฮะเจ็ดขั้นตอนงั้นฉันไม่ล้างนะอันนั้นคืออันตรายเลยนะคะ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะไปตลาดหรือว่าจะไปเลือกซื้อของในห้างอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมคะ จะมาบอกว่าคนที่ รูปร่างสวยสะอาดดูดี ติดโควิดกันเต็มเลยค่ะเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะติดโควิดแบบว่าเฮ้ยเราเจอคนสวยอยากถ่ายรูปด้วยแต่ตอนนี้คือเออเราถ่ายรูปคุณก็แล้วกัน คือ เชื้อโรคไม่เลือกค่ะว่าคนจะสวยบางคนก็แบบว่า เฮ้ยเออธรรมดามากเรียบเรียบเรียบมากแต่เขารักษาความสะอาดเขาดีเขาก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ อยู่ในนี้ ไม่ไม่ว่านะคะเคยมีใครติดโควิดบ้างไหม ถามว่าคนติดโควิดไม่ติดหรอกค่ะมีโอกาสติดทุกคนแต่ถ้าไม่ติดจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าปอดเราจะได้แข็งแรงไปเยอะๆอ่ะต่อเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ การดูแลตัวเองแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งทุกคนสาวๆสวยๆเนี่ยเรารู้แล้ว เวลาไปสระผมที่ร้านแน่นอนไปเชื่อ ทำยังไง ต้องใส่แมสนะคะใครใส่แมสให้ช่างสระผมบ้าง เมื่อวานหมอไปมาแล้วหมอก็ไปสระผมมาเพราะว่า คือมันไม่เป็นทรงแล้วล่ะเราต้องไปเล็มออก ถามว่าทำยังไง อ่ะเออนอนให้เขาสระผมใส่แมสค่ะ พอใส่เสร็จแมสมันก็จะเปียกใช่ไหมเราเอาทิชชู่ซับๆก่อนเดี๋ยวพอเสร็จแล้วทิ้งไปเลยเอาอันใหม่ใส่ เพื่ออะไรปลอดภัยค่ะเพราะช่างทำผมอ่ะเขาก็ต้องรักษามาตรฐานเขาคือเขาใส่แมสเพราะฉะนั้นเรานอนเราก็ใส่แมส เพราะไม่งั้นเรามีโอกาสเสี่ยงเนื่องจากอะไรช่างทำผมอ่ะเขาเขาอยู่เหนือศีรษะเราใช่ไหม การลมหายใจมันมีโอกาสออกมาอยู่แล้วนะฝากเตือนคนที่สวยไว้ด้วยนะคะเพราะตัวเองก็ทำแบบนี้เหมือนกันสระผมก็ใส่แมสนะคะถ้าเกินเวลาก็ยกมือยกไม้กันได้นะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเครื่องติดแล้วมันจะดับยากนิดหนึ่งอ่ะหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคนสวยแล้วนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเล็บ นะคะเล็บมือเล็บเท้าเอาอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นไปได้ใช้ตะไบก่อนนะคะ การที่เราไปตัดเล็บหรือว่าไปทำไม่ใช่ทำให้ช่างทำเล็บเนี่ย ทำได้ทาสีเล็บอะไรเนี่ยควรในสภาวะเช่นนี้ เอ่ออย่าคิดว่าโควิดติดเฉพาะลมหายใจหรือว่าการพูดคุย เมื่อใดที่เรามีทางเปิดของร่างกายคำว่าทางเปิดคือ มีแผลเล็กๆน้อยๆแม่ครัวเนี่ยต้องมีแผลได้ใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่เรามีแผลอย่าลืมนะคะปิดแผลให้สนิทก่อนออกจากบ้านเพราะเราไม่รู้หรอก อายกตัวอย่าง ฉันไม่ได้เดินตลาดนัดเห็นเขาบอกว่าตลาดนัดเนี่ย แม่ค้าเป็นโควิดเยอะฉันไปเดินห้างเพราะฉะนั้นฉันคงไม่ติดจริงไหมคะ เพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋าสวยๆรองเท้าสวยๆที่เราไปจับน่ะ เขาไม่ได้เราไม่ได้จับคนแรกใช่ไหมคะแล้วรองเท้าหรือกระเป๋าที่หนังดีๆอ่ะ เขาจะไม่ค่อยเอา แอลกอฮอล์ไปเช็ดหรอก เดี๋ยวหนังเขาเสียใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราชอบอยากได้จริงๆ หนึ่งสเปรย์มือเราก่อนแล้วค่อยไปจับเขา พอจับเสร็จเราก็มาสเปรย์มือเราอันเนี้ยสอนเฉพาะอันเนี้ยเออ เป็นเทคนิคที่จะคุยกันเฉพาะพวกเราเพราะว่าคนสวยๆงามๆก็คู่กับของสวยแต่มันจะแฝงมานะคะ ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ตอนเนี้ยจะมีเทคนิคในการที่จะดูแลตัวเองคือทุกอย่างที่อยากซื้อให้จดไว้เลยว่าเราจะซื้ออะไรอย่าไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมอุ๊ยอันนี้ก็สวยอันนั้นก็งามอันนี้น่ารักเธอเธอโอ้โหจับมันทุกอย่างเลยค่ะ จับได้ไหมได้ค่ะถ้าคุณระวังตัวมือต้องไม่มีแผล จับเสร็จสเปรย์เลยค่ะก่อนที่จะมาจับตัวเอง ทุกวันนี้ก็เหมือนจะมีอาการชินชากับสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วค่ะพกนอกจากพกตลอดแล้วทุกครั้ง ที่เราไปจับอะไรก็แล้วแต่มันจะรู้สึกว่า มือมือไม่สะอาดถ้ามีที่ล้างล้างถ้าไม่มีที่ล้างสเปรย์ทิชชู่เปียกเออค่อยโล่งอกแต่ถามว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เรา ดูแลตัวเองเท่านั้นเป็นการสร้างสุขนิสัยที่ปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยโอ้เนาะส้มตำจานหนึ่งเนาะอุ้ยจบก็อร่อยการจบกับเพื่อนมิตรภาพจกฉีกจกฉีกแต่สมัยนี้เราก็ไม่ทำกันแล้วเพราะว่าเพื่อนเรานี่แหละก็กลัวเราเราก็กลัวเพื่อนเราต่างคนก็ต่างกลัวกันเพราะฉะนั้นเว้นระยะ ดีที่สุดนะคะฝากเรื่อง การดูแลตัวเองในเรื่องของการป้องกันโควิดเนี่ยไปให้คนที่บ้านด้วยนะคะมันเป็นทิปเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องมาบอกหรอกว่าอาบน้ำเช้าเย็นแปรงฟันกินอาหารออกกำลังกายอะไรไม่ต้องไม่ต้องวันนี้เราเน้นความสะอาดอย่างเดียวคือสะอาดปราศจากโควิด นะคะ ได้ไหม <laughs> จะต่อไหม <laughs> ก็เกรงใจทุกๆคนเอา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 ประมาณนี้นะคะ สะอาดปราศจากโควิดสิ่งที่สำคัญคือเจลได้สเปรย์ได้ แมสห้ามขาดแล้วพวกเราจะปราศจากโควิดค่ะสตรีสองพี่น้องค่ะ